นักสร้างบารมี ต้องมีใจจดจ่อ อยู่กับการสร้างบารมี ไม่ใช่ส่งใจไปในเรื่องอื่น ที่ไม่เป็นสาระ อันเป็นเหตุให้อาสวะกิเลส เข้ามาอยู่ในใจ ต้องคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า ทำอย่างไร บารมีของเราจึงจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ดวงบุญในตัวเราน่ะ จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทำอย่างไร ใจของเราจึงจะหยุดจะนิ่ง หยุดนิ่งสนิท จนกระทั่งสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้ตลอดทั้งวัน ต้องคิดเป็นไปเพื่อการเพิ่มเติม บุญบารมีให้กับตัวเอง พร้อมกับทำความบริสุทธิ์ หยุดใจ ให้ละเอียดเอาไว้เสมอ ส่วนการทำมาหากินนั่นเป็นเรื่องรองลงมา ภารกิจกับจิตใจ ต้องไปด้วยกัน จึงจะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ในบทชัยมงคลคาถาที่ 8 พระโบราณอาจารย์ ได้รจนาเอาไว้ว่า ทุกขาหาทิฏฐิพุจเคนะสุทัตหัตถัง พระมังวิสุทธิชุติมิตรทิปกาพิธานัง ญาณากเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระชินสีผู้เป็นจอมมุนี ได้ชนะพกาพรหมผู้มีฤทธิ์ สำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรือง ด้วยคุณอันบริสุทธิ์ มีอสรพิษคือทิฏฐิ ที่ตนถือผิด รัดรึงไว้ ด้วยเทศนาญาณวิธี ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่าน ชัยชนะของพระพุทธเจ้า ครั้งสุดท้าย เป็นชัยชนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีชัยต่อพกาพรหม ผู้มีความยึดมั่นถือว่า ตัวเองน่ะเป็นผู้มีอายุยืนที่สุด สถานที่ของพรหมนี้น่ะเที่ยงแท้ที่สุด แต่หารู้ไม่ว่า ยังถูกพญามารบังคับบัญชาได้ เรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงเล่า ให้ภิกษุสงฆ์ฟัง ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงเล่าว่า เมื่อครั้งที่ทรงดูวาระจิต ของพกาพรหม ที่เสวยสุขอันเกิดจากพระสมาบัติ เป็นเวลายาวนานนั้น มีความเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ก็ทรงทราบว่า พระกาพรหมเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด คิดว่าพรหมโลก เป็นที่เที่ยงแท้ ยั่งยืน ไม่มีการจุติ ไม่มีการเกิด เป็นที่พ้นไปจากทุกข์ คือคิดว่าพรหมโลกหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารแล้ว เมื่อพระองค์ทรงทราบความคิดของพกาพรหม จึงไปปรากฏพระวรกาย ที่พรหมโลกทันที เหมือนบุรุษ ที่มีกำลัง เหยียดแขนและคู่แขนในเวลาอันสั้น พกาพรหม เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาแต่ไกล ก็ทูลว่าท่านผู้นิรทุกข์ นานทีเดียวหนอ ที่ท่านไม่ได้มาในที่นี้ ท่านผู้นิรทุกข์ พรหมสถานที่นี้เที่ยงแท้ มั่นคง ยั่งยืน ไม่เกิด ไม่ตาย เป็นที่ออกจากทุกข์ สุขที่ยิ่งกว่าพรหมสถานย่อมไม่มี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพกาพรหม ท่านถูกอวิชชา คือความมืด ครอบงำแล้วหนอ เพราะท่านกล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง แท้ที่จริง ผู้ที่เกิดในพรหมโลก ยังมีเกิดแก่ตายไม่เที่ยง แต่ไฉนท่านจึงกล่าวว่าเที่ยง ขณะนั้นมารผู้ใจบาป ได้เข้าไปสิงพรหมปาริสัชชาผู้หนึ่ง ทำให้ตกอยู่ในอำนาจของตน พรหมท่านนั้น จึงกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระองค์ ขอพระองค์จะได้เบียดเบียน รุกรานพกาพรหม พกาพรหมนี้น่ะเป็นท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ อันคณะพรหมทั้งหมด ไม่อาจฝ่าฝืนได้ ยังสรรพสัตว์ให้เป็นไปในอำนาจ เป็นผู้สร้างโลก เนรมิตโลก เป็นผู้ปรุงแต่งสัตว์ เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นบิดาของสรรพสัตว์ที่เกิดแล้ว และกำลังจะเกิด ดูก่อนผู้เจริญ สมณพราหมณ์ก่อนๆ เป็นผู้ติเตียน ดินน้ำลมไฟ เป็นผู้ติเตียนเทวดา ติเตียนพรหมว่าไม่เที่ยง เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไป ต้องไปเกิดในอบายกันมากมาย ส่วนสมณพราหมณ์ ผู้สรรเสริญ ดินน้ำ ลมไฟ สรรเสริญเทวดา พรหม เมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงพรหมโลก เพราะฉะนั้น ท่านจงทำตามคำของพระกาพรหม อย่าได้ฝ่าฝืนอำนาจเลย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะว่า มารตนนี้เนี่ย มีความเพียรพยายามมาก พยายามกีดขวางพระพุทธองค์เรื่อยมา ตั้งแต่ครั้งที่พระองค์เสด็จออกผนวด ก็ถูกพญามารตนนี้เนี่ย เอาสมบัติจักรพรรดิมาล่อ แต่เมื่อเปลี่ยนใจพระองค์ไม่ได้ ก็คอยหาทางกลั่นแกล้ง หาทางขัดขวาง เส้นทางการสร้างบารมีเรื่อยมา หรือแม้พระองค์จะได้ตรัสรู้ธรรมแล้วก็ตาม ก็ยังหาโอกาสตามรังควานอยู่ไม่ว่างเว้น ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พญามารได้เฝ้าติดตามว่า วันนี้ พระสมณโคดม จะไปโปรดใคร เราจะต้องไปขัดขวาง เมื่อพญามารรู้ว่า พระพุทธองค์ทรงประทับ อยู่ที่เมืองอุกทะ ที่ป่าสุภคะ แล้วได้สำรวจดูว่าพระองค์จะเสด็จไปไหน ก็เห็นว่ากำลังจะไปพรหมโลก จึงคิดว่า พระสมณโคดมกำลังไปพรหมโลก เพื่อกลับใจของพระกาพรหม จึงคิดจะไม่ยอมให้พระกาพรหม ไปสู่อำนาจของพระพุทธเจ้า และคิดจะให้พวกพรหมทั้งหมด ต้องตกอยู่ในอำนาจของตน ไม่ให้พรหม ก้าวล่วงพ้นวิสัยของพญามาร จึงปาฏิหาริย์กาย ติดตามพระบรมศาสดาไป แล้วมายืนกำบังตัวอยู่ในระหว่างหมู่พรหม เมื่อมารรู้ว่าพวกพรหม กำลังถูกพระบรมศาสดา ชักนำไปสู่เส้นทางนิพพาน จึงทำตนเป็นผู้ค้ำชูพรหม โดยการเข้าสิง พรหมปาริสัชชา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า เสียงที่กล่าวออกมานั้นน่ะ ไม่ใช่พวกพรหม แต่เป็นเพราะพรหม ถูกมารเข้าสิง และยังบังอาจมาโกหกพระองค์ ผู้ซึ่ง ไม่มีใครสามารถ ทำให้หลงไหล หรือคล้อยตามได้ จึงบรรลือสีหนาทว่า แน่มาร เราเท่านั้นในพรหมโลกนี้ ที่รู้จักท่าน พวกพรหม และบริษัทพรหมอยู่ในอำนาจของท่าน ท่านคิดว่า แม้เราก็อยู่ในอำนาจของท่านหรือ แต่ว่าเรานั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านหรอก ฝ่ายพกาพรหม ก็กล่าวถึงความเป็นใหญ่ของตน อวดอ้างอิทธิฤทธิ์ของตนว่า ไม่มีใครจะมายิ่งใหญ่เทียมเท่าตัวเองได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เรารู้แล้ว ว่าท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ย่อมโคจรส่องสว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่าน เป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้น ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและประณีต รู้จักสัตว์ที่มีราคะ และไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้ และจักรวาลอื่น และรู้จักการมาและการไป ของสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนพกาพรหม เราย่อมรู้ความสำเร็จ และอานุภาพของท่าน แต่ท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นกายสามอย่าง ส่วนเราตถาคต ทั้งรู้ทั้งเห็น ทั้งกายทั้งสามอย่างคือ กายอภัสระ กายสุภกิณหะ กายเวหัปผลา เราเป็นผู้รู้สูงกว่าท่าน ดูก่อนพกาพรหม กายหมู่สัตว์ ชื่ออาภัสระมีอยู่ กายสุภกิณหะ และเวหัพพรามีอยู่ ท่านเคลื่อนแล้วจากที่ใด มาอุบัติแล้วในที่นี้ ท่านมีสติหลงลืม เพราะความอยู่อาศัยมานาน เพราะเหตุนั้น ท่านจึงไม่รู้ ไม่เห็นกายนั้น ส่วนเราเนี่ยรู้เห็นกายนั้น ดูก่อนพรหม เราเป็นผู้อันท่านเทียบไม่ได้ แม้เพียงส่วนเสี้ยวหนึ่ง แล้วเราจะเป็นผู้ต่ำกว่าท่านได้อย่างไร ที่แท้ เรานี่แหละเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน เรารู้จักดิน น้ำ ลม ไฟ รู้จักสรรพสัตว์ เทวดา พรหม อรูปพรหมทุกชั้น เรารู้จักสิ่งเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา รู้จักนิพพานอันสัตว์ไปถึงได้ยาก โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นอมตะธรรม เราไม่ได้มีความยึดถือในสิ่งทั้งปวง ไม่ได้มีความยึดถือแล้ว ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของเรา เนื่องจากว่า ในอดีต ตั้งแต่พระพุทธเจ้า ยังไม่มาตรัสรู้นั้น พกาพรหม ได้บวชเป็นฤาษี เจริญกสิณจนได้ฌานอยู่ในป่า เป็นเวลายาวนาน แล้วได้ไปเกิดในเวหัปผลาพรหม อันเป็นจตุตฌานภูมิ มีอายุ500 กัป แล้วถอยลงมาเกิด ในสุภกิณหพรหมภูมิ ด้วยอำนาจตติยฌาน เมื่อเสวยสุขในพรหมชั้นนั้นแล้ว ต่อมาก็ถอยลงมาเกิดในอาภัสราพรหม ด้วยอำนาจของทุติยฌาน เสวยสุขในพรหมชั้นนั้นจนหมดอายุไข แล้วก็ถอยลงมาเกิด เป็นท้าวมหาพรหม ในปฐมภูมิ นั่นก็หมายถึงว่า พกาพรหมได้เสื่อมจากฌานที่สูงที่สุด ตั้งแต่จตุตฌาน ลงมาจนถึงปฐมฌาน ซึ่งมีอายุเพียงหนึ่งกัป ตอนที่เกิดใหม่ๆนั้น ก็ยังระลึกถึงกรรมในชาติก่อนๆได้ ว่าเคยได้ฌานอะไร ไปเกิดที่ไหน ต่อมาเนื่องจากเสวยสุข อันเกิดจากอารมณ์ของฌานสมาบัติ เป็นเวลายาวนาน ก็หลงอยู่ในฌานสุข ทำให้เกิดสัสสตทิฏฐิว่า พรหมโลกเป็นของเที่ยง ยั่งยืน ภพที่ออกจากทุกข์ นอกจากพรหมโลกนี้ ไม่มีอีกแล้ว เข้าใจว่าพรหมโลกนี้แหละ ประเสริฐที่สุด เห็นไหมจ๊ะ ว่าแม้กระทั่งพรหม ที่ชาวโลกเข้าใจกันว่า เป็นผู้สร้างโลกนั้นน่ะ ยังหลงตัวเองและเข้าใจผิดไปได้ถึงเพียงนั้น ความเข้าใจผิดเป็นอันตรายใหญ่หลวงทีเดียว พระพุทธเจ้า ท่านถึงต้องไปแก้ความเห็นผิดนั้น พระองค์ทรงเปิดเผยให้รู้ว่า พรหมโลก ไม่ได้ยั่งยืนอย่างที่เข้าใจ เพียงแต่มีอายุยืนนานเป็นกัปๆเท่านั้น มีเพียงพระนิพพานเท่านั้นที่เที่ยงแท้ เป็นบรมสุขอย่างแท้จริง ซึ่งการเสวยสุขในพรหมโลกนั้น แม้พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ในโลก หลายพระองค์แล้ว พวกพรหมก็ยังไม่จุติเลย อายุในพรหมโลก ของผู้ได้ปฐมฌาน ยืนนานถึง1 กัป ทุติยฌาน8 กัป ตติยฌาน64 กัป จตุตฌาน500 กัป ในบรรดาพรหมผู้บรรลุจตุตฌาน หากเจริญสมาบัติ มีอากาสานัญจายตนะเป็นต้น จนไปถึงขั้น เนวสัญญา นาสัญญายตนะ ก็จะมีอายุยืนถึง 84,000 กัปทีเดียว พวกพรหมเสวยสุขยาวนานมาก ยาวนานกว่าชาวสวรรค์ มากมายหลายเท่าทีเดียว ส่วนในมนุษยโลกของเรา ไม่ต้องพูดถึงกันเลย ชีวิตสั้น เช่นเดียวกับหยาดน้ำค้าง บนปลายยอดหญ้า เมื่อพกาพรหมได้ฟังธรรมเช่นนั้นก็กล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์ เพราะท่านรู้ว่านิพพานที่สัตว์ถึงไม่ได้ โดยความเป็นอย่างนั้น ถ้อยคำของท่านอย่าได้ว่างเสียเลย นิพพานนั้นผู้บรรลุพึงรู้แจ้งได้ เป็นอนิทัศนะ คือเห็นไม่ได้โดยจักษุวิญญาณ เป็นอนันตะ ไม่มีที่สุด หรือหายไปจากความเกิดขึ้นและเสื่อมไป มีรัศมีในที่ทั้งปวง อันสัตว์ถึงไม่ได้ โดยความที่ดินเป็นดิน โดยความที่น้ำเป็นน้ำ โดยความที่ไฟน่ะเป็นไฟ โดยความที่ลมน่ะเป็นลม โดยความที่เหล่าสัตว์น่ะเป็นเหล่าสัตว์ หรือโดยความที่สิ่งทั้งปวงน่ะเป็นสิ่งทั้งปวง ถ้าท่านรู้มากกว่าเรา หรือเก่งกว่าเราแล้วแล้วก็ เราจะหายตัวไปจากท่าน หากท่านมีอานุภาพจริง ก็จงตามหาเราให้พบ พระบรมศาสดาก็ทรงรับคำท้าว่า เอาเถิด ถ้าหากท่านอาจหายตัวได้ ก็จงหายตัวไปเถิด เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า พกาพรหม แม้จะหายตัวไปหลบอยู่ที่ไหน ก็ไม่อาจพ้นจากทัศนะ ของพระพุทธเจ้าได้เลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เอาละ เราจะหายตัวไปจากท่านบ้าง พกาพรหมก็กล่าวว่า ถ้าท่านสามารถหายตัวไปได้ ก็จงหายตัวไปเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้พระองค์หายไป พวกพระองค์จึงมองไม่เห็นพระองค์ ได้ยินแต่เสียงของพระองค์ที่กำลังตรัสอยู่ใกล้ๆเท่านั้นว่า เราเห็นภัยในภพ และเห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหา ที่ปราศจากภพแล้ว ไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลย ทั้งไม่ยังความยินดีให้เกิดขึ้นด้วย แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสเล่าชีวประวัติของพกาพรหม ให้ทราบเพิ่มเติมว่า ในครั้งกโน้น พกาพรหมได้เกิดเป็นมนุษย์ เห็นโทษในกามทั้งหลาย และได้ออกบวชเป็นฤาษี ทำสมาบัติให้เกิดขึ้น ได้ไปสร้างศาลาอยู่ที่ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ท่านปรารถนาจะให้น้ำเป็นทาน แก่คนและสัตว์ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น จึงได้บันดาลในท่อน้ำ พุ่งขึ้น จากแม่น้ำคงคา ให้ตรงไปในทางที่กันดารแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกพ่อค้าเกวียน500และโคเทียมเกวียน กำลังอัตคัดขาดแคลนน้ำอยู่พอดี อีกคราวหนึ่ง พกาพรหมได้ช่วยคนและสัตว์ ให้พ้นจากอำนาจของมหาโจร โดยฤทธิ์ของตน อีกครั้งหนึ่ง ได้ช่วยมหาชน ให้พ้นจากอำนาจของพญานาคราชที่ดุร้าย ในชาติที่เป็นฤาษีนี้มีชื่อว่า เกสวฤาษี ซึ่งพระองค์ก็ได้เกิดเป็นกัปปะฤาษี ผู้เป็นศิษย์ ของเกสวฤาษีนั้นด้วย และชื่นชมอาจารย์ว่าเป็นผู้มีวัตระดี ดูก่อนพกาพรหม เราย่อมรู้อายุของท่าน อายุของท่านนั้นไม่ได้ยืนนานอะไรเลย ท่านยังต้องมีการจุติและการเกิดอีก อายุของท่านไม่ได้มากอย่างที่คิดเลย พวกพรหมทั้งหลาย ต่างอัศจรรย์ใจที่เห็นพุทธานุภาพ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กล่าวชมเชยสรรเสริญพระพุทธองค์ แล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เลิศที่สุด ประเสริฐที่สุด ไม่มีใครยิ่งกว่า ขณะนั้น มารเห็นว่าพวกพรหม จะล่วงวิสัยของตน ก็เข้าสิงพรหมปริสัชชายอีกผู้หนึ่ง แล้วกล่าวห้ามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ เมื่อท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าแนะนำ อย่าสั่งสอน อย่าแสดงธรรมแก่สาวก หรือบรรพชิตทั้งหลาย เชิญท่านเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิด อย่าได้สั่งสอนสัตว์เลย เชิญท่านเป็นผู้มักน้อย ตามประกอบความอยู่สบายในชาตินี้เถิด เพราะการไม่พูดเป็นความดี ท่านอย่าสั่งสอนสัตว์เลย เพราะผู้ ดูก่อนมาร เราน่ะรู้จักเลขของท่าน ท่านอย่าคิดว่าเราน่ะไม่รู้ ท่านเป็นผู้ไม่มีจิตอนุเคราะห์เกื้อกูล จึงได้ห้ามเรา แสดงธรรมสั่งสอนผู้อื่น ตามที่เราตรัสรู้ เพราะเกรงว่าจะล่วงอำนาจของท่านไปเสีย เราชื่อว่าตถาคต เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อแนะนำแสดงธรรมแก่สาวก ก็ต้องแนะนำแสดงธรรม ตามที่เรารู้มา ฝ่ายพระกาพรหม ได้ฟังเรื่องที่พระบรมศาสดา ตรัสเล่าถึงอดีตของตัวให้ฟัง ก็ระลึกชาติได้ตามที่พระองค์ ทรงเล่าให้ฟัง จึงทูลสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง มีอานุภาพมากจริง เป็นผู้เสด็จมาดี ทำให้พรหมโลก สว่างไสวด้วยแสงธรรม จึงละความเห็นผิดที่มีมาแต่เดิมได้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่พระองค์ทรงทำให้พกาพรหม ละความเห็นผิดนี้น่ะ นับเป็นชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ทำให้เรารู้ว่า พรหมโลกนี้ยังไม่เยี่ยม แสดงว่าที่เยี่ยมกว่านั้นน่ะยังมีอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านตรัสว่า พระนิพพานเป็นเยี่ยม พระองค์ทรงเป็นครูของทั้งมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กระทั่งพรหมและอรูปพรหม หมู่สัตว์ในกามาวจรภูมิทั้งหมด ต้องฟังพระองค์ ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าไปได้ เพราะผู้ที่สามารถสั่งสอนสัตว์โลก หรือฝึกผู้ที่ควรฝึก ได้ดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ยินได้ฟังเช่นนี้แล้ว ก็อย่ามัวเสียเวลา ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ที่ไหนนะจ๊ะ หรือแสวงหาที่พึ่งอื่น นอกจากพระรัตนตรัย เราได้เดินมาถูกทางแล้ว ก็ให้มุ่งหน้า เดินตามรอยบาท พระบรมศาสดาต่อไป สักวันหนึ่ง เราจะถึงจุดหมายปลายทางกันได้ อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์